มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกคนนะฮะ
สวัสดีครับอื้อฮือ
ก็โอ้โห คลิปนี้เหนื่อยเลยนะครับ ก็ยิงกันถล่มทลายนะครับสำหรับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไป 2-5 นะครับ ก็เป็นเกมที่โหอัดแน่นไปด้วยคุณภาพในครึ่งแรกนะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยก็ตามสภาพไปนะครับ เล่นกันตามเกมเวสต์แฮมเนี่ยเร่งไม่ขึ้นนะ สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้เพิ่มในช่วงครึ่งหลังนะครับ เรามาพูดถึงนักเตะกันก่อนแล้วกันนะครับ นัดนี้นะ ฝั่งของเจ้าบ้านเวสต์แฮมเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นฟาเบียนสกี้นะครับ แนวรับเนี่ยมีพวกเอเมอร์สัน มีคริสแมน มีโตริโบนะครับ แล้วก็อารอนวันบิสซาก้านะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของลูคัสปาเกตาโทมัสซูเชกนะครับ รวมไปถึงริมเส้นวันนี้เนี่ยออกสตาร์ทเป็นทางด้านของซัมเมอร์วิลโบเวนแล้วก็หน้าเป้าเป็นทางด้านของอันโตนิโอนะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดรายาแนวรับก็มียูนิทิมเบอร์ซาลิบากาเบียล คาราฟิโอลี่นะครับสามแดนกลางนะครับ วันนี้ใช้เดเคนไรท์นะครับ กลับมาเจอทีมเก่า จอร์จินโย มาตินโอเดกาดแล้วก็ 3 แดนบนเนี่ยเป็นทางด้านของเรนโดทอสซานะครับคายฮาวเวตแล้วก็บูไกโยซาก้านะครับ ฝั่งของเวสต์แฮมเองเนี่ย อย่างที่บอกนะเกมนี้พวกเขาไม่มีชื่อของนิโคลัสฟุกคุกนะ ซึ่งเป็นกองหน้าที่เพิ่งดึงมารวมไปถึงทางด้านของคูดุสที่ติดโทษแบนยาวมานะครับ หลังจากที่ไปพฤติกรรมไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ รวมไปถึงผู้จัดการทีมด้วยนะ วันนี้ก็ <laughs> ต้องนั่งอยู่ข้างสนามนะครับ อยู่บนอัฒจันทร์สำหรับทางด้านของโลเปเตกีนะครับ ก็มาพูดถึงประตูกันก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าโอ้โหเยอะยุบยับไปหมดเลยนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยได้ประตูขึ้นนำถือว่าไวนะครับ นาทีที่ 10 นะ ตอนแรกเนี่ยก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลพยายามขึงแต่ว่าไม่ได้แบบกดดันเข้าใส่มากนะครับ อาจจะด้วยเรื่องการที่ว่ามาเล่นที่ บ้านเวสต์แฮมยังไม่อยากจะเปิด
นอกบ้านอืม
ยังไม่อาจจะอยากจะพลาดมากนะ แต่ว่าลูกทีเด็ดของอาร์เซนอลวันนี้ทำงานเร็วนะครับ ลูกเตะมุมเนี่ยตั้งแต่นาทีที่ 10 เลยนะครับ ขึ้นนำก่อนจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นลูกสูตรของอาร์เซนอลที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าโอ้โหสูตรหลากหลายเหลือเกินนะ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นบ่อยกันจริง ๆ เลยเนี่ยก็คือ นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเข้าไปเล่นลูกเตะมุมเนี่ยจะไปออกันอยู่ที่เสา2ก่อนเลยเสา2เข้าไป แล้วถึงเวลาเนี่ย
อืมแล้วค่อยกูกันเข้ามา
ใช่ถึงเวลาคนเปิดเนี่ยจะเปิดมาเสาแรกแล้วก็ พวกที่อยู่เสา2อ่ะมันก็วิ่งกรูเข้ามา ซึ่งมันสร้างความสับสนให้กับผู้เล่นที่ประกบตัวมากๆเลยนะ คือมันไม่รู้ว่าจะวิ่งไปตรงไหนอ่ะ
จะ mark ใครดีให้มันไปไกลเกินไปแล้วจะไป mark มันดีไหมอะไรประมาณนั้นอะ
ใช่ ซึ่งผมคิดว่าก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะ คือมันรับมือยากอะไรอย่างงี้กว่าไอ้ลูกสูตรแบบเนี้ยก็กลายเป็นว่าสุดท้ายนะกดสูตรติดเร็วนะสำหรับอาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อนนะครับประตูที่2เนี่ยก็ไหลมาเรื่อยๆนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับนาทีที่ 26 นะครับก็เป็นทางด้านของเรนโดทอสซานะครับที่เป็นคนยิงเข้าไป แต่จังหวะเนี่ยต้องบอกว่าทำกันอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับทางด้านของซาก้าเนี่ยตะลุยขึ้นมาทางด้านขวาก่อนที่จะจ่ายให้กับโอเดกาดแล้วโอเดกาดเนี่ยยกบอลข้ามแนวรับของทางด้านเวสต์แฮมไปให้บูกาโยซาก้านะครับคือยกน้ำหนักแล้วก็ พอดีพอดีมากเลยนะลูกนี้โอเดกาดนะครับเหนือชั้นมากงัดบอลนิดเดียวนะครับซาก้าหลุดไปเนี่ยปาดกลับเข้ามาตอนแรกมันเหมือนจะมีไคฮาแวตยืนอยู่นะแต่ว่ามันเลยไคฮาแวตไปแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นเงื้อมือของเรนโดทอสซานะครับจัดไป 2-0 เท่านั้นไม่พอนะครับอาร์เซนอลลุยต่อเนื่องนะครับ 3-0 พวกเขามาได้จุดโทษนะครับจากที่ลูคัสปาเกต้าเนี่ยไปขวางทางบูกโยซาก้านะลูกนี้เนี่ยก็ยังไงก็ดูแล้วเนี่ยก็จุดโทษนะครับมันเถียงอะไรไม่ได้อยู่แล้วตอนแรกเนี่ยคนที่จะไปยิงจุดโทษเนี่ยก็คือคนที่ได้รับตำแหน่งยิงจุดโทษเป็นคนแรกอยู่แล้วอย่างบูกโยซาก้านะแต่อยู่ดีๆเหมือนจะเปลี่ยนให้ทางด้านของมาตินโอเดกาดมายิงแทนก็อาจจะแบบอ่ะอยากให้โอเดกาดได้ประตูบ้างมีความมั่นใจมีอะไรอย่างนี้สุดท้ายเป็นทางด้านของโอเดกาดยิงเข้าไปนะครับคือตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าจบแล้วเพราะว่า
เรียก มันจบแล้วมัน3-0แล้วอ่ะ
ใช่เพราะว่าอีกเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นอะ35อาร์เซนอลมันหนีห่างเป็น 4-0 นะครับก็จุดเริ่มต้นเนี่ยคือผู้เล่นของเวสต์แฮมเนี่ยเสียบอลนะครับแล้วทางด้านของอาร์เซนอลเปลี่ยนจากรับเป็นรุกโดยทางด้านของเรนโดทอสซาเนี่ยโหตวัดเปิดครั้งเดียวนะครับไคฮาแวตหลุดเดียวเลยเรียบร้อยนะหลุดเข้าไปยิงลูกนี้ก็อาร์เซนอล 4-0 คือตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่ากลายเป็นว่า
มันไม่มีลุ้นมันจบแล้วแล้วก็มีแฟนบอลบางส่วนของเวสต์แฮมนี่คือออกสนามไปแล้วเริ่มค่อยๆออกกันไปแล้ว
ใช่แต่อย่างที่บอกนะครับตอนแรกจุดเปลี่ยนของเกมนี้เนี่ยมันมาก่อนก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่า อาร์เซนอลเนี่ยยิงลูกที่4เนี่ยนาทีที่36นะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยมาตามตีไข่แตกได้นาทีที่38จากอารอนวันบิสซาก้านะครับโหลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับซาก้าลูกแทงเนี่ยน่าจะเป็นไอ้คาร์ลอสโซเลอร์นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือแทงมาสวยมากลูกนี้ผ่านผู้เล่นอาร์เซนอลไปหมดเลยนะครับแล้ววันบิซาก้าเนี่ยเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษนะก็หลุดแล้วก็ได้ยิงเข้าไปนะครับตามมาเป็น4-1นะตอนแรกแล้วก็โอ้มันก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมก็แค่แบบเอ้ยแค่เวสต์แฮมมัน
อีกตั้ง3 ลูก
เวสต์แฮมมันยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะแต่เวสต์แฮมนะครับโอ้โหมาได้ฟรีคิกบริเวณต้องบอกว่าคือหวังผลได้อะนาทีที่39นะครับก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยคือผมก็พูดกับซาว่าถ้าลูกนี้แม่งเข้านะกูว่ามันแน่ๆ
จุดประกาย
<laughs> กูว่ามันแน่ๆซึ่งมันเป็นแบบนั้นจริงๆคือคนที่ยิงเนี่ยเป็นเอเมอร์สันยิงแบบสวยสดงดงามเช็ดคานลงไปนะครับแต่ว่าเราก็มาดูภาพช้าเนี่ยคือตอนแรกเราก็เฮ้ยเหมือนลาย่ามันยืนเปิดเกินไปหรือเปล่าใช่เหมือนเลือกเลยว่าเอ้ยให้เพื่อนไปยืนกำแพงไอ้ปิดเสาลบเสาที่เอเมอร์สันยิงไปแล้วตัวเองเนี่ยไปปิดอีกมุมนึงที่ไม่มีกำแพงเหมือนจะไว้ใจเพื่อนว่ายังไงเนี่ยก็สกัดถึง
เปิดเสา บล็อกได้
ใช่ซึ่ง มันว่างพื้นที่มันกว้างมากจริงๆนะแค่คือจุดประสงค์เดียวของเอเมอร์สันน่ะถ้ายิงผ่านกำแพงได้คือเป็นประตูเลย
ใช่
ซึ่งเขาทำได้ <laughs> และสวยด้วย
โอ้โหแล้วมันยิงอย่างสวยด้วย
ใช่แล้วกลายเป็นว่าโอ้โห ต้องใช้คำว่าศพกระตุกศพกระตุก
ศพกระตุกก็เรียกว่าไอ้แฟนบอลนี่ที่อยู่ในสนามโทรบอกเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
คืออุณตอนนั้นเนี่ยผมว่าสถานการณ์อ่ะโอเคแหละในแง่มุมของสกอร์เนี่ยมันยังห่างก็จริงแต่โมเมนตัมของทีมหรือว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเนี่ยโหมันกลับมาแบบเพราะมันใช้ระยะเวลาห่างแค่แบบ2นาทีอ่ะ2นาทีคุณได้2ประตูตามมาคือแม้อาร์เซนอลจะนำก่อน4ลูกเลยก็ตามแต่พอมันโดน2ลูกเนี่ยคือไอ้เรื่องกำลังใจหรือโมเมนตัมเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีแกว่งกันบ้างแต่ว่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องชมอาร์เซนอลได้ดีมากๆเลยนะครับพวกเขาเนี่ยก็กลับเข้าสู่เกมได้ไวนะคือไม่ได้แกว่งแล้วแกว่งยาวอ่ะ
<chuckles> อืม
สุดท้ายนะครับพวกเขามาได้จุดโทษก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนะก็จุดโทษอันนี้เนี่ยมันเถียงไม่ได้ตอนแรกเราก็งงว่าเอ้ย
อืม
มันจุดโทษจังหวะไหนพอตอนแรกมันชุลมุนแล้วเหมือนกาเบรียลเนี่ยที่มีจังหวะปะทะกับฟาเบียนสกี้เนี่ยล่วงลงไปพอมาดูภาพช้านี่โอ้โห ชัดเจน
เรียบร้อย
ใช่นี่ไม่ใช่ฟาเบียนสกี้และนี่มันเอนโดมาโมรุและแม่มาหัดเทวะเข้าไปที่หน้าของกาเบรียลนะครับก็โอ้โหผมว่ามึนอ่ะอันตรายด้วยเผลออาจจะน็อกได้เลยนะครับซึ่งจังหวะนี้เนี่ยมันก็คาบเกี่ยวอะแต่ว่าคนที่ขึ้นมายิงจุดโทษครั้งนี้เนี่ยก็เป็นทางด้านของบูกาโยซาก้าแล้วนะครับก็ยิงเข้าไปทำให้โอซาก้าเกมนี้เนี่ย2ประตูเอ้ย1ประตู2แอสซิสต์นะครับซึ่งใครที่เก็บไว้ในแฟนตาซีเนี่ยรับซับเต็มๆเลยนะครับสำหรับบูกาโยซาก้านะแต่ว่าเรามาพูดถึงจังหวะต่อเนื่องกันหน่อยนะครับแน่นอนประตูนี้เนี่ยพูดถึงความสำคัญก่อนประตูนี้เนี่ยมันเป็นประตูที่ดึงโมเมนตัมทั้งหมดที่เวสต์แฮมทำมาได้อะคือแบบจาก 4-0 ใช่จาก
แม่งชกไปหน้าคน <laughs> โอ้โฮ ใช่ โดดเด่นอืม กลับมาเลยอะอืม
4-0 ที่แบบโอ้โหกูได้แล้วตีไข่แตกเป็น 4-1 แล้วกูใช้เวลาเพียงแค่2นาทีเนี่ยตามมาเป็น 4-2 โมเมนตัมทีมนะตอนนั้นเนี่ยมาซึ่งพอมันมาโดนลูกนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันช็อตเลยนะครับเวสต์แฮมเนี่ยหายไปดื้อๆเลยนะต้องใช้คำว่าเค้นไม่ไหวแล้วอะเค้นไม่ติดแล้วนะครับแต่สิ่งที่ต้องแลกมาก็คือครึ่งหลังเนี่ย
ดับฝันอืม
มิเกล อาร์เตต้าต้องเปลี่ยนนะครับทางด้านของกาเบรียลออกแล้วก็ส่ง คิวิออลงมาแทนนะซึ่งคาดการณ์ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับจังหวะปะทะแหละ
ต้องเซฟ อืม
ใช่มันไม่รู้ว่าหนักถึงขนาดว่าเป็น concussion เลยหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าก็ยังโอเคเพราะสกอร์มันต้องใช้คำว่าขาดแล้วแหละ2-5มันขาดและสามารถส่ง
เซฟไว้ก่อน พักได้อืม
คิวิออเต็มที่ก็ลงมาประคองเกมเอาไว้นะครับซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับในครึ่งหลังเนี่ยเวสต์แฮมพยายามเร่งจริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
เร่งไม่ขึ้น
เนื่อง
อืม
คืออาร์เซนอลเป็นทีมที่ถ้าเขาจะเล่นเกมรับจริงๆอ่ะพวกเขาทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็เวสต์แฮมมันต่อกันไม่ติดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวรุกคือจังหวะโต้หรือจังหวะอะไรเนี่ยมีให้เห็นนะครับจังหวะต่อบอลสวยๆงามๆเนี่ยแต่พอมันจะไปถึงในพื้นที่สุดท้ายอ่ะมันกลายเป็นว่ามันติดขัดไปหมดเลยนะ
เจาะไม่เข้าอะ อืม
ใช่อันโตนิโออยู่ในจังหวะที่ยิงไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ยิงไม่ได้แล้วพอเปลี่ยนได้อิงลงมาก็ยังดูแบบติดๆขัดๆไปหมดอ่ะ ก็สุดท้ายทำอะไรไม่ได้นะครับจบเกมไปคราวนี้มาดูสถิติที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับเกมนี้เนี่ยเวสต์แฮมครองบอล 40% อาร์เซนอล 60% นะครับในครึ่งแรกเนี่ยต้องใช้คำว่า เวสต์แฮมเนี่ยใช้โอกาสน้อยนะเพราะว่าพวกเขามีโอกาสยิง
<chuckles>
ตรงกรอบแค่ 3 ครั้งแต่ว่าเป็น 2 ประตูไปเลยนะครับแต่ว่าเอาโดยรวมแล้วกันเกมนี้เวสต์แฮมมีโอกาสยิง 12 ครั้งนะครับตรงกรอบ 5 ได้มา 2 ซึ่งเท่ากับว่าในครึ่งหลังทั้งหมดเนี่ยเวสต์แฮมเนี่ยได้โอกาสยิงตรงกรอบเพิ่มมาแค่ 2 เท่านั้นนะจากโอกาสยิงในครึ่งหลังน่าจะ
ก็ถือว่าทำอะไรไม่ได้เลยอืม
จากโอกาสยิงประมาณ 6-7 ครั้งประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกว่าพออาร์เซนอลเลือกจะเล่นรับจริงๆแล้วอ่ะโอ้โหเจาะพวกเขายากเหลือเกินนะนี่ก็เป็นจุดเด่นของอาร์เซนอลที่หลายๆคนน่าจะทราบกันดีแล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลในเกมนี้มีโอกาสยิงทั้งหมด 16 ครั้งนะครับตรงกรอบ 7 ได้มา 5 นี่คือคมโคตรของโคตรคมเลยนะ
<chuckles>
แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยแน่นอนแหละเกมของอาร์เซนอลก็แผ่วลงไปนะครับแผ่วลงไปอย่างชัดเจนเลยแต่ว่าผมว่ามัน
ต้องพักตัวด้วยอืม
ใช่มันเข้าใจได้หนึ่งแหละคุณจะไปตะบี้ตะบัน press ตะบี้ตะบันบุกใส่เนี่ยมันก็กระไรอยู่กับกำลังที่จะเข้าสู่ช่วง Boxing Day แล้วนะครับก็กลายเป็นว่าอาร์เซนอลก็เล่นตามเกมนะครับเล่นเกมรับมีโอกาสสวนก็สวนไปนะครับแต่ว่าตัวที่เปลี่ยนลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระหายไปหน่อยไม่แปลกหรอกที่จะกระหายอ่ะไม่ว่าจะเป็นเชซุสไม่ว่าจะเป็นราฮิมสเตอร์ลิง
Boxing Day สเตอร์ลิงอืม
คือมันกระหายจนผมรู้สึกว่ามันเกินจุดที่มันขาดไปอ่ะคือถ้าเป็นตัวจริงอยู่อ่ะไอจังหวะที่หลุดไปมันจะต่อบอลกันชึบชับชึบชับแล้วมันอาจจะมีโอกาส
ไม่เร่งไม่เร่งอืม
ใช่แต่กลายเป็นว่าเหมือนแบบทั้งกาเบรียลเชซุสทั้งราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยมันจะเน้นเกินไปหน่อยคือแบบเข้าใจว่าอยากมีผลงานอยากจะยิงให้ได้สักทีเพราะทั้งสองคนนี้ก็ต้องใช้คำว่าอาการหนักประมาณนึงเลยนะครับแต่พอมันเร่งจนเกินไปเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันตกหล่นขาดเรื่องรายละเอียดไปเหมือนแบบมุ่งไปหน่อยมันก็เลยมองสิ่งรอบข้างเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อาจจะทำให้แนวรุกของอาร์เซนอลมันดูจืดลงไปด้วยอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหนึ่งเหตุผลนะที่ผมเห็นในช่วงที่แบบเปลี่ยน2คนนี้ลงมานะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรต้องรอเช็คหลังเกมอีกทีนึงเพราะว่าอันนี้เนี่ยพอบอลจบปุ๊บพวกเราอัดเลยนะครับต้องไปรอสถานการณ์ของไอ้กาเบรียลมากาเยส
กาเบรียล
ว่าจะร้ายแรงแค่ไหนแต่ผมคิดว่าอาร์เตต้าเนี่ยเลือกเปลี่ยน
ไม่น่ามีปัญหาอืม
เพราะว่า save นักเตะไว้ก่อนนะครับแต่ว่าโอ้โหจังหวะเจ็บนักเตะอาร์เซนอลแต่ละคนนี่แฟนอาร์เซนอลน่าจะแบบ
โอ้โหเสียวไปหมดอ่ะอืม
ใจเต้นตุ๊บตับทั้งนั้นนะ โดยเฉพาะบุกโยซาก้านะครับที่เหมือนจะแบบมีขาพลิกเล็กน้อยแต่ว่าสุดท้ายก็ถือว่าเปลี่ยนตัวเร็วนะซาก้าออก74เนี่ยปกติซาก้าจะอยู่แบบท้ายๆเลยนะฮะ
เขาเรียกว่าไม่เสี่ยงอืม
ก็ คิดว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะทำตาม job ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วก็ได้พักนักเตะผมว่าหลายต่อหลายคนด้วยนะครับรอดูแล้วกันเพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยอาร์เซนอลทำได้อย่างเดียวก็คือเก็บ3แต้มเก็บ3แต้มเก็บ3แต้มแล้วไปรอให้ลิเวอร์พูล
ข้างบนอืม
สะดุด เท่านั้นนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองเนี่ยฟอร์มต้องใช้คำว่าเริ่มกลับมาแล้วอย่างนี้ดีกว่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่า3นัดติดแล้วนะรวมทุกรายการที่ชนะแล้วกลายเป็นว่า3นัดเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกเลยนะครับทั้งรอฟอร์มเนี่ย
เรียกว่าฟอร์มแดนหน้ากลับมาตั้งแต่พอได้โอเดการ์ดได้ซาก้ากลับมานี่คือแดนแนวรุกนี่คือคึกคืน
ใช่ คือมันสุดๆอะตอนนี้คือชนะฟอเรสต์ 3-0 เอาชนะสปอร์ติ้งเป็น1-5 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือ2-5 ก็ต้องรอดูแล้วกันว่าถ้า โมเมนตัมนะตอนนี้ของอาร์เซนอลมันมาดีขนาดนี้แล้วเนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถไล่จี้ลิเวอร์พูลได้ดีแค่ไหนนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลกับซิตี้เนี่ยเตะพรุ่งนี้แต้มอาร์เซนอลตามลิเวอร์พูล6แต้มนะครับก็ถ้าฝั่งนู้นถ้าคู่นู้นเนี่ยมีแต้มที่ขยับเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าอันนั้นเนี่ยผมว่าใครต่อให้ไม่ใช่แฟนเรือใบไม่ใช่แฟนหงแดงเนี่ยพรุ่งนี้ก็น่าจะรอดูแน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้หากว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแฟนๆทั้ง2ทีมคิดเห็นยังไงนะครับหรืออยากจะเสริมเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
ติดลมบน ต้องดู สวัสดีครับ